ในบรรดาไข่งูสามฟองน้องสาวคือผู้กลับชาติมาเกิดน้องชายคือผู้บำเพ็ญเพียรที่ย้ายภพมาแต่ทั้งสองคนก็คิดร้ายต่อข้าตั้งแต่เกิดน้องสาวอยากให้ข้าเป็นพาหนะของนางน้องชายอยากจะหลอมข้าเข้ากับธงหมื่นวิญญาณแต่ข้าแค่อยากจะบอกว่าถ้าไม่ฟังพี่ใหญ่จะต้องโดนตีเพียงเพราะข้านอนหนึ่งวินาทีก็สามารถเพิ่มพลังโลหิตได้หนึ่งแต้มงีบหลับไปครู่เดียวก็กลายเป็นอสูรระดับหนึ่งไม่คาดคิดว่าขณะที่กำลังจะนอนหลับอีกครั้งข้างหูกลับได้ยินเสียงหัวเราะแปลกๆของผู้ชายคนหนึ่งฮ่าฮ่าเบนซุนฟื้นคืนชีพแล้วนี่คือพี่น้องของเบนซุนในชาตินี้สินะถึงแม้รูปร่างจะน่าเกลียดไปหน่อยแต่เมื่อหลอมเข้าไปในธงหมื่นวิญญาณแล้วก็มองไม่เห็นความงามหรือความอัปลักษณ์เมื่อเสียงดังขึ้นไข่งูด้านขวาก็มีการเคลื่อนไหวตอนนั้นในหัวก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอีกคนเจ้าหมูโง่เง่าตัวนี้คือพี่ชายราคาถูกของร่างนี้ของข้าสินะข้าจะเมตตาเตือนเขาสักหน่อยในอนาคตให้เขาเป็นม้ามังกรลากรถแล้วกันข้าพูดไม่ออกในทันทีนี่มันน้องชายน้องสาวประเภทไหนกันวะดูเหมือนว่าสองคนนี้คงรับไว้ไม่ได้แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการบำเพ็ญเพียรแต่การได้ยินเสียงในใจคนรบกวนการนอนของข้ามากดังนั้นข้าจึงให้ระบบปิดกั้นโดยตรงแล้วเริ่มนอนหลับอย่างสบายใจพร้อมกับเสียงพลังโลหิตกู้หนึ่งอู้หนึ่งอู้หนึ่งดังขึ้นไม่นานก็กลายเป็นอสูรระดับสองแต่ก็ถูกปลุกให้ตื่นเพราะความหิวลืมตาขึ้นก็เริ่มหามือถืออยากจะสั่งเดลิเวอรี่หันหน้าไปก็เห็นเกล็ดทั้งตัวของตัวเองถึงได้สติในที่สุดลองกัดเปลือกไข่ชิมดูหน่อยไหมได้ยินมาว่าสัตว์ที่เกิดจากไข่บางชนิดกินเปลือกไข่ข้ายื่นหัวออกไปดันเปลือกไข่งูเหมือนก่อนหน้านี้อ้าปากกัดขอบเปลือกไข่ไปคำหนึ่งผลคือคายออกมาทันทีตอนนั้นเปลือกไข่ด้านซ้ายมีหัวเล็กๆสีเขียวอ่อนโผล่ออกมาเม้มปากเผยให้เห็นเขี้ยวเล็กๆสองซี่ไม่ต้องฟังเสียงในใจก็ดูออกว่ากำลังเยาะเย้ยข้าอยู่แล้วก็เห็นบนเปลือกไข่ของอีกฝ่ายก็มีรูเล็กๆน่าสงสัยสองรูเช่นกันข้าหัวเราะออกมาด้วยความโมโหเจ้าหนิวตี้ก็ถ้าเปลือกไข่เหมือนกันนี่ยังจะมาเยาะเย้ยข้าอีกตอนนั้นไข่ด้านขวาก็โผล่หัวออกมาเช่นกันน้องชายเต้าจุนก็ถูกปลุกให้ตื่นเพราะความหิวก็หันมามองข้าด้วยความคาดหวังแต่ข้ารีบหันหน้าหนีไม่มองเขาเพราะเมื่อกี้นี้เองข้าตัดสินใจแล้วว่าจะแข่งกับพวกเขาว่าใครซ่อนตัวได้ดีกว่าทันใดนั้นไข่นกสามฟองก็กลิ้งเฉียงเฉียงเข้ามาจากปากถ้ำหยุดอยู่ไม่ไกลจากแท่นดินที่ไข่งูอยู่สิ่งนี้ดึงดูดความสนใจของน้องชายเต้าจุนทันทีขณะที่ข้าถอนหายใจโล่งอกก็รู้สึกว่ามีอะไรแวบผ่านหน้าไปงูเล็กสองตัวตัวหนึ่งสีเขียวตัวหนึ่งสีขาวพุ่งออกไปจากนั้นก็เริ่มแย่งกันพวกเขาเริ่มจากใช้หางรัดไข่ไว้คนละฟองแล้วหันไปกัดฟองใหญ่สุดที่อยู่ตรงกลางข้าเงยหน้าขึ้นทันทีไข่นกสามฟองงูเล็กสามตัวพวกเจ้าทำไมถึงโลภมากกินเกินส่วนดูท่าต้องพุ่งเข้าไปแล้วสินะไม่งั้นอาหารหมดแน่ในตอนนั้นเองภารกิจจากระบบก็มาถึงสั่งสอนน้องชายและน้องสาวที่ไม่รู้จักความกตัญญูและความเคารพพี่น้องแย่งชิงไข่นกทั้งหมดแล้วค่อยแบ่งสรรข้ายิ้มไม่คิดว่าจะสามารถทำภารกิจให้สำเร็จพร้อมรับรางวัลได้ด้วยกล้ามาแย่งไข่นกของข้าต่อให้เป็นหนีตี้หรือเต้าจุนก็ต้องโดนตีงูเล็กสะบัดหางงูเขียวน้อยถูกฟาดเข้าที่หัวทันทีด้วยความเจ็บปวดไม่เพียงแต่คลายปากที่กัดไข่นกฟองใหญ่อยู่ยังปล่อยไข่นกที่รัดไว้ออกไปด้วยงูเล็กทั้งตัวขดตัวเป็นก้อนกลมงูขาวที่เห็นฉากนี้สังหรณ์ใจไม่ดีรีบคลายปากอย่างเชื่อฟังทันทีจะม้วนไข่นกของตัวเองถอยหนีแต่น่าเสียดายช้าไปแล้วข้าสะบัดหางฟาดใส่งูขาวอีกครั้งหางฟาดลงไป งูขาวน้อยที่โดนโจมตีอย่างหนักก็เหมือนกับงูเขียวน้อยเจ็บปวดจนพลิกท้องหงายปล่อยไข่นกขดตัวตามสัญชาตญาณแล้วกลิ้งไปด้านข้างข้าสะบัดหางอย่างสง่างามรวบรวมไข่นกทั้งสามฟองทีละฟองมาอยู่ตรงหน้าข้าชัยชนะช่างง่ายดายเสียจริงงูเขียวน้อยทนเจ็บคลานขึ้นมาเงยหน้ามองผู้ลอบโจมตีพอเห็นชัดว่าเป็นใครก็อดไม่ได้ที่จะเบิกตากลมเล็กสีดำขลับคู่ของนางงูขาวน้อยก็พลิกตัวตั้งท่าโจมตีแต่พอเห็นรูปร่างของข้าชัดเจนหางก็แข็งทื่อไปเพราะเขาพบว่าขนาดตัวของพี่ชายราคาถูกคนนี้หนากว่าเขาหนึ่งรอบและยังใหญ่กว่ามากแต่พวกเขาทั้งสองไม่ได้ลังเลรีบเคลื่อนตัวพุ่งมาหาข้าเพื่อแย่งไข่นกทันทีพร้อมกับเสียงเพี้ยเพี้ยสองครั้งดังขึ้นงูทั้งสองตัวถูกตบกระเด็นไปอีกครั้งเมื่อคลานขึ้นมาอีกครั้งแววตาของงูเขียวน้อยวูบวาบไม่แน่นอนนางกำลังคิดถึงความพ่ายแพ้สองครั้งเมื่อครู่ว่าเป็นเพราะความประมาทหรือเป็นเพราะศัตรูแข็งแกร่งเกินไปส่วนงูขาวน้อยก็มีสีหน้าแบบเดียวกันตอนนั้นงูเขียวน้อยทนไม่ไหวก่อนเคลื่อนตัวพุ่งเข้ามากัดข้านางโคจรพลังอสูรเล็กน้อยในร่างมีแสงสีเขียวจางๆสว่างวาบบนตัวความเร็วเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากส่วนข้าเชิดหน้าขึ้นไม่ขยับเพียงแค่ยกหางขึ้นมาบังไว้ข้างหน้างูเขียวน้อยดีใจร้องออกมาในใจกัดเข้าที่หางงูของข้าอย่างแรงแต่พริบตาต่อมาก็กรีดร้องออกมาหางงูที่นางกัดบาดเขี้ยวของนางจนเจ็บมากการเคลื่อนไหวของงูเขียวน้อยข้าหลบได้สบายๆแต่ไม่อยากเสียเวลาแย่งไข่นกเพราะอย่างไรข้าผู้นี้ก็ต้องกินให้อิ่มแล้วนอนสะบัดหางอย่างแรงเหวี่ยงน้องสาวเขียวออกไปพร้อมกันนั้นก็ฟาดใส่น้องชายขาวที่ลอบโจมตีแต่น้องชายไม่ได้รับการปฏิบัติเหมือนน้องสาวถูกฟาดเข้าอย่างจังงูเล็กทั้งสองตัวกลิ้งออกไปอีกครั้งส่วนข้าปกป้องไข่นกสามฟองไว้อย่างมั่นคงไม่ขยับงูทั้งสองคลานขึ้นมาด้วยท่าทางไม่อยากจะเชื่อพวกเขาคิดไม่เข้าใจว่าทำไมถึงสู้เจ้างูลายดอกธรรมดาตัวหนึ่งไม่ได้การจู่โจมอีกครั้งของงูทั้งสองไม่ผิดคาดจบลงด้วยความพ่ายแพ้อีกครั้งครั้งนี้หลังจากถูกเหวี่ยงกระเด็นไปก็นอนนิ่งอยู่บนพื้นไม่ขยับพวกเขาจ้องมองข้าเขม็งรู้สึกถึงความพ่ายแพ้และหลังจากต่อสู้กันมาขนาดนี้พวกเขาก็ไม่มีแรงจะโจมตีอีกแล้วอย่างไรเสียก็เป็นงูแรกเกิดพละกำลังย่อมมีจำกัดแต่ก็ไม่ยอมแพ้เรื่องไข่นกง่ายๆเพราะไข่นกนี้แผ่พลังปราณจางๆออกมามองปราดเดียวก็รู้ว่าไม่ใช่ไข่ของนกธรรมดาทั่วไปหากกินเข้าไปจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพวกเขาตอนนี้กลับถูกเจ้างูลายดอกตัวหนึ่งยึดครองไว้หมดพวกเขาไม่ได้แม้แต่ฟองเดียวถ้ารู้แต่แรกก็คงไม่โลภมากขนาดนี้น่าจะกลืนเข้าไปสักฟองเลยพวกเขากำลังเศร้าโศกและขุ่นเคืองแต่ข้ากลับกลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่งูสองตัวที่ภายนอกยาวแค่ตะเกียบหนาเท่าขนาดนิ้วมือกลับเรียกตัวเองว่าหนีตี้และเต้าจุนจ้องมองข้าด้วยตากลมเล็กๆสองคู่ที่สุกใสดำขลับเป็นประกายความน่ารักนั้นยังแฝงไปด้วยความมึนงงแถมพวกเขายังทำท่าทางอดทนแบกรับความอัปยศประกอบกับเสียงความคิดในใจยิ่งทำให้รู้สึกตลกมากขึ้นหนีตี้แล้วอย่างไรเต้าจุนแล้วอย่างไร คราวนี้รู้แล้วสินะไม่ฟังพี่ใหญ่ก็ต้องโดนตีจากนั้นข้าก็เชิดหน้าส่งเสียงร้องหนึ่งครั้งทำให้ทั้งสองตกใจทันทีหรือว่าเจ้านี่จะยังมีแรงจะพุ่งเข้ามาตีพวกเราหรือแต่แล้วกลับเห็นข้าใช้ปลายหางเขี่ยไข่นกฟองหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าจากนั้นก็เขี่ยอีกฟองหนึ่งไข่นกสองฟองกลิ้งไปยังพวกเขาทั้งสองคนตามลำดับงูเขียวและงูขาวรีบพุ่งเข้าไปทันทีใช้นับไข่นกที่กลิ้งมาหาตัวเองไว้พลางกลืนลงคอพลางใช้ตากลมเล็กๆมองมาที่ข้าไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้างูลายดอกนี่จะให้ไข่นกแก่พวกเขายังกังวลว่าข้าจะมาแย่งคืนจึงจ้องมองข้าอย่างระแวดระวังพลางพยายามกลืนไข่นกลงท้องเมื่อของเหลวในไข่ไหลออกมาในท้องดวงตาของงูทั้งสองเบิกกว้างทันทีไข่นกนี้ช่วยบำรุงพลังโลหิตได้ดีจริงๆแถมยังแฝงไปด้วยพลังปราณเล็กน้อยงูทั้งสองรีบขดตัวนอนทันทีหลับตาโคจรทักษวิชาเพื่อดูดซับและย่อยข้าเห็นไอหมอกบางๆลอยวนอยู่รอบตัวงูทั้งสองบนตัวน้องสาวหนีตี้เป็นสีเขียวปนดำส่วนบนตัวน้องชายเต้าจุนเป็นสีเงินขาวส่องประกายแวววาวดูเหมือนว่าไข่นกนี้คงไม่ธรรมดาข้าไม่ลังเลอีกต่อไปอ้าปากพยายามกลืนไข่นกลงไปเช่นกันเมื่อเปลือกไข่แตกออกของเหลวในไข่ไหลออกมาไม่หยุดข้ารู้สึกถึงไอเย็นจางๆเอ่อล้นในกระเพาะจากนั้นก็เป็นความรู้สึกอุ่นร้อนเป็นระลอกทำให้รู้สึกง่วงนอนในทันทีในขณะเดียวกันเสียงของระบบก็ดังขึ้นยินดีด้วย host ปลุกพรสวรรค์อภินิหารกลืนกินสำเร็จการกลืนกินไข่นกจับงูหนึ่งฟองจะได้รับจิตวิญญาณกว่าสิบเอ็ดร่างกายสามสิบสามยินดีด้วย host ทำภารกิจสำเร็จได้รับรางวัลแต้มหลอมรวมสามเมล็ดพันธุ์วิญญาณสุ่มหนึ่ง ชิ้นแต่ว่าข้ายังไม่ทันได้คิดอะไรมากพริบตาต่อมาเปลือกตาก็หนักอึ้งแล้วหลับไปเมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองกลายเป็นอสูรระดับสามแล้วและกำลังจะลอกคราบบิดตัวไปมาอย่างไม่สบายตัวรู้สึกเหมือนร่างกายถูกบางอย่างรัดไว้อึดอัดมากอยากจะสลัดให้หลุดอย่างเร่งด่วนความรู้สึกนี้เหมือนใส่เสื้อไหมพรมห่วยๆที่หดตัวแถมยังใส่กลับด้านทั้งรัดคอทั้งคันยุบยิบที่สำคัญคือไม่มีกรงเล็บไว้เกาแก้คันได้ทันใดนั้นข้าก็นึกขึ้นมาได้รีบเลื้อยไปยังตำแหน่งผนังถ้ำหาหินที่ยื่นออกมาแล้วเริ่มถูไถอย่างบ้าคลั่งโคตรสบายเลยโว้ยหลังจากวุ่นวายอยู่พักใหญ่ในที่สุดคราบบนตัวก็ลอกออกหมดอย่างราบรื่นข้านอนหงายอยู่บนพื้นถอนหายใจยาวยกหางขึ้นมาแกว่งไปมารู้สึกเหมือนจะหนาขึ้นส่วนที่หนาที่สุดเกือบจะเท่าไม้คลึงแป้งแล้วหันไปมองน้องสาวหนีตี้และน้องชายเต้าจุนแสงจางๆบนตัวงูทั้งสองกำลังเปลี่ยนแปลงไปตามจังหวะการหายใจเข้าออกมองดูก็รู้ว่ายังคงอยู่ระหว่างการบำเพ็ญเพียรและขนาดตัวก็ใหญ่ขึ้นไม่น้อยจากนั้นข้าก็เหลือบมองหน้าต่างสถานะพบว่าตัวเองมีพลังโลหิตกว่า สี่แสน แต้มครั้งนี้นอนรวดเดียวไปห้าวันเลยทีเดียวแล้วก็พบอย่างประหลาดใจว่าสมองปลอดโปร่งขึ้นจากนั้นก็สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติบนหน้าต่างสถานะพลังทำไมด้านหลังร่างกายและจิตวิญญาณถึงมีระดับขั้นเพิ่มขึ้นมาและแต้มหลอมรวมก็หายไปสามแต้มด้วยในตอนนั้นเองเสียงของระบบก็ดังขึ้นเนื่องจากระดับขั้นของร่างกายและจิตวิญญาณแตกต่างกันมากเกินไปจะทำให้ร่างกายควบคุมไม่ได้หรือร่างกายไม่สามารถรองรับจิตวิญญาณได้ดังนั้นแต้มหลอมรวมที่เกินขีดจำกัดที่เก็บไว้ได้จะถูกจัดสรรโดยอัตโนมัติเพื่อหลอมรวมพลังโลหิตเพิ่มระดับร่างกายและจิตวิญญาณของ host ระดับความมั่นคงของจิตวิญญาณและร่างกายเกิน หนึ่งร้อย เปิดใช้งานระดับขั้นการบำเพ็ญเพียรสำเร็จยินดีด้วย host เปิดระดับการบำเพ็ญเพียรกลายเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าอสูรเมล็ดพันธุ์วิญญาณที่เป็นรางวัลถูกส่งมอบแล้วโปรด host ตรวจสอบบริเวณข้างตัวมิน่าละก่อนหลับไปเหมือนจะได้ยินข้อความหนึ่งว่าจะได้รับจิตวิญญาณและร่างกายเพิ่มขึ้นสามารถหลอมรวมได้โดยตรงย่อมเป็นเรื่องดีแต่มันน้อยไปหน่อยเทียบไม่ได้เลยกับการใช้แต้มหลอมรวมหนึ่งแต้มเพื่อผลาญพลังโลหิตซึ่งคุ้มค่ากว่าแถมพลังโลหิตก็ได้มาง่ายๆแค่หลับไปหนึ่งชั่วโมงก็พอแล้วสิ่งนี้ทำให้ข้าล้มเลิกความคิดที่จะออกจากถ้ำโดยสิ้นเชิงเพื่อไปหาไข่นกกินเพราะงูตัวเล็กอ่อนแออย่างข้าออกไปข้างนอกต้องอันตรายแน่ๆข้าหันกลับมาพบเมล็ดพันธุ์วิญญาณสุ่มที่เป็นรางวัลอยู่ข้างแท่นดินที่ไข่งูเคยอยู่มองเห็นได้ชัดเจนเพราะมันงอกแล้วใบเรียวยาวสองใบรวบรวมไอหมอกจางๆเข้ามาอย่างแผ่วเบาหากไม่สังเกตดีๆอาจคิดว่าตาฝาดนี่คือหญ้ารวบรวมปราณที่สามารถรวบรวมพลังปราณได้และช่วยให้หลับสบายเป็นของดีจริงๆข้าเขี่ยเปลือกไข่ทั้งหมดไปข้างๆอย่างตื่นเต้นชูตัวขึ้นเอาจมูกเข้าใกล้ต้นหญ้าเล็กๆเตรียมจะนอนต่อแต่พอหลับตากลับพบว่านอนไม่หลับเลยเพราะดันหิวขึ้นมาอีกแล้วมองไปรอบๆกลับพบว่าในถ้ำนอกจากดินแล้วก็เหลือแค่ผนังถ้ำแน่นอนยังมีอีกอย่างหนึ่งข้าคงไม่กินคราบที่เพิ่งลอกออกมาหรอกนะขณะที่ข้ากำลังลังเลเสียงภารกิจของระบบก็ดังขึ้นอีกครั้งการสิ้นเปลืองอาหารเป็นพฤติกรรมที่น่าละอายกินคราบมูรางวัลแต้มหลอมรวมสองแต้มเมล็ดพันธุ์วิญญาณสุ่มหนึ่ง ชินข้าพูดไม่ออกในทันทีระบบความซื่อสัตย์ต่อหลักการของเจ้าอยู่ไหนถึงกับบังคับให้ข้ากินคราบที่ตัวเองลอกออกมาแม้ในใจจะคิดเช่นนั้นแต่ก็ยังอ้าปากกินเข้าไปคำใหญ่อย่าว่าไปน้ำมันก็เคี้ยวหนึบดีเหมือนกันรสสัมผัสคล้ายๆเนื้อวัวแดดเดียวข้าเคี้ยวไปพลางถอนหายใจไปพลางไม่นานก็กินคราบงูของตัวเองหมดถึงแม้จะไม่อิ่มแต่ก็ไม่หิวแล้วรีบหลับตานอนทันทีอยากจะนอนสะสมพลังโลหิตให้ถึงระดับสี่ขณะที่ข้ากำลังหลับสบายงูเขียวน้อยตื่นจากการบำเพ็ญเพียรในดวงตาเปล่งประกายความยินดีพอใจกับผลลัพธ์ของการบำเพ็ญเพียรครั้งนี้มากสัมผัสถึงพลังอสูรภายในร่างแล้วมองไปยังงูลายดอกตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่และอ้วนขึ้นไม่น้อยอดไม่ได้ที่จะคิดในใจเจ้างูลายดอกขี้เหร่ข้าทะลวงถึงระดับสองแล้วคราวนี้ดูซิว่าจะไม่ควักดีงูของเจ้าออกมาได้ยังไงเว้นแต่ว่าเจ้าไม่มีแต่ว่าขณะที่กำลังจะเริ่มโจมตีทันใดนั้นก็รู้สึกตึงแน่นไม่สบายตัวและยังมีความคันที่ยากจะระงับเลื้อยตรงไปยังข้างเสาหินแล้วเริ่มถูไถกระบวนการลอกคราบราบรื่นมากแต่ก็ใช้พลังงานของนางไปไม่น้อยดังนั้นจึงขดตัวพักผ่อนอยู่บนเสาหินระหว่างนั้นเงยหน้าขึ้นเหลือบเห็นข้าที่กำลังนอนหลับอยู่บนแท่นดินอดไม่ได้ที่จะดูถูกเจ้างูขี้เกียจที่ไม่คิดพัฒนาตนเองยังจะนอนหลับอยู่อีกแถมยังหลับจนน้ำมูกโป่งเป็นฟองคิดถึงว่าเจ้านี่กินไข่นกฟองใหญ่ที่สุดไปก็รู้สึกเสียดายไข่นกมากตอนนั้นนางก็สังเกตเห็นงูขาวน้อยอีกด้านหนึ่งเหลือบมองแวบหนึ่งก็อดไม่ได้ที่จะยืดตัวตรงกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่จริงๆ ด้วยก่อนหน้านี้ตอนแย่งไข่ก็รู้สึกว่าน้องชายคนนี้แปลกๆตอนนี้เห็นพลังปราณที่ลอยอยู่บนตัวเขาก็ยิ่งเป็นการยืนยันข้อสงสัยว่าเจ้างูขาวน้อยตัวนี้มีสติปัญญาเหมือนกับนางและดูเหมือนว่าจะบำเพ็ญทักษะวิชาของสำนักเสวียนเมนเพียงแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้สูงส่งมาจากที่ใดหนีตี้ครุ่นคิดในใจหากสามารถรับมาเป็นผู้ช่วยได้ก็ถือเป็นเรื่องดีเพียงแต่ก่อนที่จะแน่ใจว่าเป็นมิตรหรือศัตรูยังไม่อาจเปิดเผยตัวตนของตนเองก่อนได้เพราะความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ศักดิ์กับสำนักเสวียนเมนซับซ้อนมาโดยตลอดพริบตาต่อมาสัมผัสได้ถึงพลังปราณที่วูบวาบบนตัวงูขาวน้อยนางรีบละสายตากลับมางูขาวน้อยก็เสร็จสิ้นการบำเพ็ญเพียรเช่นกันในดวงตางูมีแสงสีทองสว่างว่าเขาทะลวงถึงระดับสองแล้วแล้วก็มองไปยังงูเล็กอีกสองตัวภายในถ้ำทันทีเจ้างูลายดอกโง่นี่ทำไมถึงอ้วนขึ้นขนาดนี้ทำไมนางถึงขดตัวอยู่บนเสาหินข้างๆนั่นคือคราบงูรูม่านตาของน้องชายหดเล็กลงพลางระแวดระวังพลางเลื้อยไปยังเสาหินที่ไม่มีกลิ่นอายของงูเล็กติดอยู่ไม่นานก็กลืนคราบเก่าทั้งตัวลงไปขดตัวพักผ่อนอยู่บนเสาหินเช่นเดียวกับน้องสาวงูเล็กสามตัวในถ้ำตัวหนึ่งหลับสนิทอย่างเต็มอิ่มสองตัวต่างซ่อนความคิดไว้ในใจชั่วขณะหนึ่งยังไม่มีใครขยับภายในถ้ำกลับสู่ความสงบอีกครั้งหลังจากผ่านไปหนึ่งก้านธูปน้องสาวก็ขยับก่อนคลายตัวออกจากเสาหินแล้วเลื้อยไปข้างหน้าไม่กี่ก้าวตั้งท่าโจมตีใส่ข้าที่อยู่บนแท่นดินแล้วหันกลับไปแลบลิ้นสองแฉกใส่งูขาวน้อยนางเชื่อว่าอีกฝ่ายต้องเข้าใจความหมายของนางแน่นอนแววตาของน้องชายฉายประกายเคลื่อนตัวไปอย่างยินดีมีแค้นไม่ชำระไม่ใช่นิสัยของเขาดังนั้นงูเขียวและงูขาวจึงบรรลุข้อตกลงเป็นพันธมิตรกันอย่างเงียบๆแยกย้ายกันไปคนละด้านอย่างรู้ใจหนึ่งหัวหนึ่งหางพุ่งเข้าโจมตีข้าการเคลื่อนไหวรวดเร็วและแม่นยำผิดปกติเกือบจะในชั่วพริบตาพวกเขาก็พุ่งตัวออกไปพร้อมกันความเร็วนั้นสูงจนเกิดเป็นภาพติดตาพุ่งเข้าใส่เหยื่อที่ไม่รู้ตัวโดยตรงพร้อมกับเสียงซี่ที่เบาแต่ถึงตายเขี้ยวแหลมสองซี่กำลังจะแทงทะลุร่างของเหยื่ออย่างแม่นยำแต่ว่างูทั้งสองไม่ได้ต้องการฆ่าข้าดังนั้นตำแหน่งที่เขี้ยวเลือกแทงลงไปคือปลายหางและบนหัวของข้าซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับที่พวกเขาเคยโดนตีพอดีน้องสาวดีใจแต่ก็รู้สึกถึงความผิดปกติในทันทีกัดโดนก็ติงแต่เขี้ยวกลับไม่สามารถแทงทะลุเกล็ดได้ในขณะเดียวกันน้องชายเพียงรู้สึกว่าพร้อมกับการกัดลงไปมีแรงสะท้อนกลับส่งผ่านมาทางฟันทำให้เขารู้สึกเสียวฟันแปลกรีบคลายปากแล้วบิดตัวหนีไปทันทีส่วนข้าก็ตื่นขึ้นมาในตอนนี้นี่เองรู้สึกทันทีว่าใครมาจักกะจี้ข้าแถมยังจักกะจี้ที่ปลายหางและหนังหัวอีกนี่มันไร้คุณธรรมเกินไปแล้วข้าที่รู้สึกไม่สบายตัวสะบัดหางและส่ายหัวตามสัญชาตญาณเนื่องจากการหลอมรวมพลังโลหิตทำให้จิตวิญญาณและร่างกายแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทำให้การเคลื่อนไหวโดยไม่ตั้งใจของข้ามีความเร็วที่น่าตกใจอย่างยิ่งแม้ว่าน้องสาวและน้องชายจะสังหรณ์ใจไม่ดีและคิดจะหนีแล้วก็ตามก็ยังคงถูกฟาดเข้าที่หัวเต็มๆได้ยินเสียงเพี้ยๆตามด้วยเสียงตุ๊บๆหล่นลงพื้นคราวนี้ข้าตื่นเต็มตาแล้วเชิดหน้ามองดูว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะเดียวกันเสียงภารกิจของระบบก็ดังขึ้นสั่งสอนน้องสาวและน้องชายที่กล้าลอบโจมตีพี่ชายให้พวกเขากินคราบงูของตัวเองรางวัลภารกิจแต้มหลอมรวมสอง แต้มเมล็ดพันธุ์วิญญาณสุ่มหนึ่งชิ้นภารกิจต่อเนื่องเป็นพี่ชายที่ดีเปิดใช้งานสำเร็จอบรมสั่งสอนน้องสาวน้องชายไม่เชื่อฟังก็ดีรางวัลความสำเร็จแต้มหลอมรวมห้าเมล็ดพันธุ์วิญญาณสุ่มหนึ่งชิ้นยังมีเรื่องดีๆแบบนี้อีกเหรอข้าหรี่ตาลงอย่างไม่ประสงค์ดีทันทีสะบัดหางพุ่งเข้าไปน้องสาวเห็นดังนั้นก็ตกใจจากนั้นก็เลือกที่จะเผชิญหน้าในใจคิดอย่างหยิ่งทะนงว่าหนีตี้ไม่มีวันถอยแล้วก็ถูกหางฟาดเข้าใส่จนกระเด็นออกไปน้องชายเห็นท่าไม่ดีก็คิดจะหลบแต่ความเร็วของข้าเร็วเกินไปทำให้เขาได้สัมผัสความสุขของการบินไร้ปีกไปด้วยหลังจากทำทั้งหมดนี้เสร็จข้าก็เชิดหัวขึ้นสูงปลายหางชี้ไปยังทิศทางของคราบงูที่เสาหินข้ากินไปแล้วพวกเจ้าจะไม่กินได้หรือพร้อมกันนั้นก็เปิดการรับฟังเสียงในใจของน้องสาวหนีตี้และน้องชายเต้าจุนเพื่อดูว่าพวกเขาเข้าใจความหมายของข้าหรือไม่ความจริงพิสูจน์ว่าทั้งสองคนฉลาดมากไม่เพียงเข้าใจความหมายของข้ายังสามารถคิดต่อยอดได้อีกเห็นเพียงน้องสาวชะงักไปครู่หนึ่งเจ้ามูโง่นี่หมายความว่ายังไงจะให้พวกเรากินคราบงูหรือว่าเจ้างูลายดอกโง่นั่นลอกคราบไปนานแล้วเพียงแต่คราบงูถูกเขากินไปแล้วนั้นหรือส่วนน้องชายคิดในใจข้าประเมินเจ้างูลายดอกนี่ต่ำไปเขาแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่กลับชาติมาเกิดหรือได้รับการสืบทอดสายเลือดหรือเป็นเพียงการตื่นของสายเลือดบรรพบุรุษในที่สุดหลังจากการครุ่นคิดงูทั้งสองก็ตัดสินว่าข้าเป็นเพียงงูลายดอกที่โชคดีที่ปลุกสายเลือดบรรพบุรุษได้เพียงเล็กน้อยและระดับการตื่นของสายเลือดก็จำกัดมากไม่มีศักยภาพในการเติบโตเท่าใดนักดังนั้นในไม่ช้าก็จะถูกพวกเขาทั้งสองแซงหน้าไปอย่างสิ้นเชิงถึงตอนนั้นจะต้องทวงคืนทั้งต้นทั้งดอกสำหรับสิ่งที่ได้รับในตอนนี้แต่ที่พวกเขาทั้งสองไม่รู้ก็คือแม้ว่าก่อนที่ข้าจะทะลุมิติมาจะเป็นเพียงทาสทำงานหนักแต่ในชาตินี้ข้าจะทำให้พวกเขารู้ซึ้งถึงความหมายของคำว่าพี่ชายใหญ่เปรียบเสมือนบิดาตอนนั้นเสียงของระบบก็ดังขึ้นยินดีด้วย host ทำภารกิจสั่งสอนน้องสาวและน้องชายสำเร็จและทำให้พวกเขากินคราบงูรางวัลแต้มหลอมรวมสองแต้มเมล็ดพันธุ์วิญญาณสุ่มเมื่อรางวัลจากระบบถูกส่งมอบก็หมายความว่างูทั้งสองกินคราบงูเสร็จแล้วข้าสัมผัสได้ถึงความรู้สึกคุ้นเคยของพลังโลหิตที่ถูกหลอมรวมอย่างน่าอัศจรรย์รสชาติและในที่สุดก็ได้เห็นเมล็ดพันธุ์วิญญาณด้วยตาตัวเองตกลงบนแท่นดินที่เคยนอนก่อนหน้านี้แต่ว่าขณะที่กำลังเตรียมจะเลื้อยเข้าไปกลับได้ยินเสียงจากปากถ้ำรีบหันไปมองทันทีเห็นเพียงหัวงูขนาดใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวเลื้อยเข้ามา